สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เดินไวเกมไฟเตอร์สุดมันนะครับหนุ่มร้อยเอ็ดนะฮะนักสู้เมืองร้อยเอ็ดนะวันนี้ขอท้ากับเซียนสุชาตินะครับอาจารย์ชิน นะกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ เซียนสุชาติหรืออาจารย์ชินหรืออาจารย์สุชาตินั้นนะฮะเป็นผู้ที่เดินเกมไวนะตั้งเกมไวไวหมากไฟเตอร์นะครับ ช้าเป็นสลิง จะล้มนะครับถ้าเป็นนักมวย นี่ครับเกมที่หนึ่งนะไวมากนะครับ นะพากแทบไม่ทันจะจะเข้าฮอตแล้ว ผู้ที่จะแพ้ก็เตรียมจะแพ้แล้วนะครับดูสิครับ นักสู้เมืองร้อยเอ็ดนะ จับทิศทาง เซียนสุชาติได้นะครับ จัดการกินเลยนะครับกินฟรีไปนะ กินฟรีไปแล้วก็ จบเฮแล้วครับคราวนี้นะครับคู่ต่อสู้นะครับ เนี่ยให้กินไปฟรีไปนะครับ ก็ถือว่ากระดานที่หนึ่งจบไวมากนะครับจบไวมาก หมากฮอต เอ ไอ ขั้นเทพนะครับ จบไปแล้วกระดานที่หนึ่งนะครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับ นักสู้เมืองร้อยเอ็ดขึ้นนำหนึ่งศูนย์ มากระดานที่สองไวๆนะครับ วันนี้จะเดินหกกระดานนะครับ ใช้เวลาสิบอ่าใช้เวลาเก้านาทีนะเก้านาทีเศษๆเนี่ย หกกระดานดูครับพี่น้อง กระดานที่สองแล้วนะครับ อ่ากระดานที่สองนี้ นะครับ นักสู้เมืองร้อยเอ็ด เสียเปรียบแล้วครับ อ่าเสียเปรียบแล้ว เผลอไม่ได้นะครับ เซียนสุชาติจัดการเลยนะครับ เข้าฮอตแล้วก็ตั้ง หน้าตั้งตาตั้งฉากที่จะจัดการ คู่ปรปักษ์ ไปแล้วครับ กระดานที่สองนี้ นักสู้เมืองร้อยเอ็ดเพียงพล้ำไปมากแล้วนะครับ รอดูว่าจะ ถ้าจะแพ้ก็แพ้รูปแบบไหนดูสิครับ ก็แพ้ตรงที่ เซียนสุชาตินะครับมีฮอตแล้วนะครับควบคุมสถานการณ์ไว้หมดแล้ว กินไปนะครับ อ่ะเอากระดานใหม่แล้วกันเนาะ ให้กินไปถึงจบนะกินให้จบแล้ว นะครับเสมอหนึ่งหนึ่งแล้วครับ ตีเสมอหนึ่งหนึ่งมาสู่กระดานที่สามนะครับ ผากแทบไม่ทัน กระดานที่สาม มาในรูปเกม เดินไวเหมือนเดิม นะเดินช้า ไม่ทันใจคนชมนะครับเดินไวในถูกใจคนดู หารู้ไหมว่าผู้แข่งขันแทบจะไม่มีเวลาคิดนะครับ นะครับ เป็นยังไงครับ อืมคราวนี้ นักสู้เมืองร้อยเอ็ดได้เปรียบแล้วนะครับ ได้เปรียบทันทีเมื่อเข้ากำลังเข้าฮอตแล้วนะครับเข้าฮอตแล้วก็ได้กินฟรีอีกนะครับ นี่บารมีของฮอตนั้นสูงส่งนะครับ อำนาจบารมี นะครับ อืม ผ่านด่านนี้ไม่ได้อยู่แล้วกินฟรีตะพื้ตะพือ นะครับ เซียนสุชาติก็ให้กินฟรีเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรเสียเวลานะครับ ไปว่าด้วยกระดานต่อไปก็แล้วกันนะครับ นนนะครับด่านที่สองขึ้นนำอย่าง ทันควันนะครับสองหนึ่งครับ สู้เมืองร้อยเอ็ดนะครับขึ้นนำแล้วสองหนึ่งในกระดานที่ นะสามนะครับมากระดานที่สี่ อ่ากระดานที่สี่เป็นไงจบไวๆนะครับกระดานที่สี่ อ่าคิดนานไม่ได้คิดนาน ปวดหัว <laughs> นะครับ เกมมันๆอย่างนี้ หาดูได้ยากนะครับ เล่นฮอต หลาย สำนักจะไปช้าๆไปช้าๆสำนักนี้ไม่ช้านะครับ นะครับมีคิดบ้างนะนิดหน่อยนะนะครับ แรก บังคับให้กิน แต่ว่า หนุ่มร้อยเอ็ดนักสู้เมืองร้อยเอ็ดนี่จะ เสียเปรียบมากไหมนะครับ จะสามารถแก้ปัญหาได้ไหมในกระดานที่ สามนี้นะครับ แต่ว่าได้เข้าฮอตแล้ว อืม อืมเข้าฮอตแล้วถ้าจะดีกว่าแต่ต้องระวังต้องเดิน ถ้าเดินไม่ระวังนี้ก็ มีโอกาสแพ้ได้นะฮะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามก็จะเข้าฮอตเหมือนกัน จะคุมสถานการณ์ได้ไหม ตรงนี้ต้องสุดๆเลยต้องเดินสุด สุดปลายทางนี้ถ้าไม่สุดปลายทางนี้ อืมเดินไม่สุดปลายทางนี่ครับก็ทำให้คู่ต่อสู้ได้เข้าฮอตได้สบายนะครับ เซียน เอ ไอ ขั้นเทพเข้าฮอตแล้วก็ยากแล้วครับคราวนี้นะ ยากที่จะจัดการฮอตเขาได้นะครับสำหรับ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดนะครับ เสียเปรียบมาก นะเสียเปรียบมาก จะทำอะไรได้นะครับต้อง ว่าในมองข้ามช็อตไปในกระดานต่อไปก็แล้วกันนะกระดานนี้ก็ รอจังหวะที่จะจบแบบไหนนะครับจบสวยไม่สวยนะครับ <laughs> นะครับจบไม่สวยครับดูสิโดนอัดไว้ไปมันไม่ได้นะครับ ครับเสมอกัน สองสอง นะครับโอ้โหสุดมัน สองสอง แล้วนะครับ ตีกันตัวกินกันยากนะครับกระดานที่ห้านะครับแป๊บแป๊บกระดานที่ห้านะครับ ใช้เวลา หกนาทีกว่าๆมาสู่กระดานที่ห้าแล้วนะครับ นี่ก็ว่าเดินไวไฟเตอร์ อ่ากระดานนี้ ลูกเกม นักสู้เมืองร้อยเอ็ดได้เปรียบขึ้นมาทันที นะครับ นี่ก็ เซียนสุชาติก็จะจบเฮเหมือนกันในกระดานนี้นะดูดิครับ อืมโดนกินฟรีอีกนะฮะ จบเฮแน่นอนแบบนี้นะครับเนี่ยก็ไปไม่ได้อีกนะครับ จบแล้วครับ จบเฮนะครับ นักสู้เมืองร้อยเอ็ดขึ้นนำ สามสอง ต่อไปอีกนะครับ ขึ้นนำสามสองแล้วครับ มาสู่กระดานที่หกนะกระดานสุดท้ายเลยนะครับมา เป็นยังไงนะครับกระดานที่หกนี้ทาง เซียน ออนไลน์ จะจัดการ ให้เสมอกันได้ไหมนะครับ อืมคุมสถานการณ์ไว้หมดเลย นักสู้เมืองร้อยเอ็ดถือว่า เดินได้ นะฮะเดินได้ดีนะครับ วางเกมได้ดี อืม นะครับ โอ้ เข้ากินก็ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนักนะฮะ นะครับแล้วก็ โดน โดนไล่กินแล้วตัวนี้ครับ กินไหมไม่กินนะครับถ้าทางถ้าทางจะ มาอ่านะยังไม่กินเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ โอ้กระดานนี้ถือว่า นักสู้เมืองร้อยเอ็ดนะครับ แทบจะว่ากำชัยชนะไว้ในกำมือแล้วสำหรับกระดานสุดท้ายนี้นะครับ นะครับ หมดแล้วครับ ครับ จบเกมแล้วครับเป็นว่านักสู้เมืองร้อยเอ็ดเป็นฝ่ายชนะด้วยสกอร์ สี่สอง ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ